สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ ผมณัฐศักดิ์ ทังโสนะครับ วันนี้เนี่ย จะได้มาพูดคุยกับทุกๆท่านที่เป็นคนใหม่ นะครับเรื่องราวของโอกาส เรารู้นะครับว่า ระหว่างความเก่งกล้าสามารถกับโอกาสนั้นเนี่ยหลายคน รับเลือกที่โอกาสนะครับเพราะบางทีถ้าเกิดว่าเรา มีความสามารถเลยแต่ไม่มีโอกาสให้เล่นเราก็จะไม่ได้สามารถที่จะได้ใช้ศักยภาพของเราแต่วันนี้เนี่ยคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดว่าได้โอกาสนั้นเนี่ย คุณก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมเสนอ โอกาสหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโอกาสที่ เยี่ยมยอดมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้ดีขึ้นนะครับเขาเรียกว่าโอกาสเหนือสามัญซึ่งวันนี้นะครับผมเองเนี่ยจะได้พูดคุยกับคนใหม่ๆนะครับถึงเรื่องของโอกาสในการสร้างเงินนะครับเขาเรียกว่าโอกาสเหนือสามัญนะ เหนือสามัญคืออะไรครับก็คือเหนือธรรมดาสามัญคือธรรมดา เหนือสามัญก็คือเหนือธรรมดา ซึ่งคนคนหนึ่งนั้นนี่นะครับจะสามารถที่จะมีได้ เป็นโอกาสที่จะทำเงิน ซึ่งเงินนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิต ปัจจัยสี่ทุกสิ่งทุกอย่างครับหาได้ด้วยเงิน เพราะฉะนั้นโอกาสนี้จะให้เงินในปริมาณที่มากพอ แถมด้วยเวลาครับ แถมด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือสุขภาพครับ สุขภาพที่ดี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรามองบริบทหรือว่ามองอาชีพอื่นข้างนอกนั่น บางคนนะครับอาจจะมีเงินเยอะแต่เวลามักจะไม่มี อันนี้เรื่องนี้เรื่องจริงนะครับ สุขภาพดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่หลายๆที่นะครับ มักจะไม่มีเงินครับแต่มีเวลาเยอะ อันนี้คุณคุณ <laughs> สุขภาพดีบ้างไม่ดีบ้างแต่โอกาสที่ผมจะพูดถึงวันนี้เนี่ยคือโอกาสที่จะทำให้คุณมีเงิน มีเวลา ที่จะอยู่กับตัวเองที่อยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีซึ่งถ้าสามอย่างนี้นะครับมาพร้อมๆกันเราจะเรียกมันว่า อิสรภาพครับ คำคำนี้ครับเป็นคำที่ใครหลายๆคนค้นหา เป็นคำที่ใครหลายๆคนอยากจะมีมันไว้ในชีวิตนะครับ แน่นอน บริษัท Business Union Gold Corporation นั้นนะครับเป็นบริษัทหนึ่งซึ่งมีสินค้า นะครับ มีสินค้าทำการตลาดถ้าไม่มีสินค้านะครับผมบอกคุณเลยนะครับ จะเป็น ในแนวของใช้ลูกโซ่ไป นะ แน่นอนหลายคนครับเห็นสินค้าก็มองเป็นเรื่องของการขายขายได้นะครับที่นี่ครับ สามารถที่จะขายได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมุ่งเน้นที่การขายมากอย่างเดียวคุณจะทำรายได้ไม่เกินเดือนละหมื่นบาทต่อเดือน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งจากการวิจัยนะครับเขาบอกว่าไม่เกินหกถึงสิบสองเดือนครับ คุณจะเลิกครับ เพราะอะไรครับเพราะเรื่องของการ เซ็นบ้างเรื่องของการ คือมันเป็นงานขาย สิ่งเหล่านี้ครับคุณเคยเห็นเยอะแยะมากหลายๆคนนะครับ ไปเจอบอกเอ้ยธุรกิจนี้ดีนะเริ่มไหมนะแต่หลังจากนั้นครับอีกห้าหกเดือนเขากลับมาว่าเขาเลิกแล้ว นี่ครับคืองานวิจัยเพราะเราจะเอาสินค้าเดียวกันนี้เนี่ย มาทำแบบใหม่ เราเรียกว่าการสร้าง network marketing หรือ ทำเครือข่าย เครือข่ายผู้คนผู้บริโภคขนาดใหญ่ ซึ่งบวกเข้าด้วยแผนการตลาดนะครับเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมนะครับเกิดขึ้นมาปีนี้ปีที่ยี่สิบทุนจดทะเบียนห้าสิบล้านนี่นะครับ มีสินค้ามากมายแล้วเอาสินค้าเหล่านี้ครับมาทำเป็นการตลาดแบบเครือข่าย ผู้บริโภคขนาดใหญ่ โดยเริ่มจากตัวคุณนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะ มาเห็นโอกาสแต่ทำไม่เป็น ทำ คือไม่เคยทำมาก่อน นะครับมันจะมี หุ้นส่วนนะครับค้ำยันความสำเร็จของท่านอยู่ที่ห้าหุ้นส่วนด้วยกัน นะครับ ซึ่ง หนึ่งครับคือบริษัท Business Union Go BUG หน้าที่เขาครับเรื่องราวของสินค้าเรื่องราวของการจัดเรียงสายงานเรื่องราวของกฎหมายเรื่องราวของการจ่ายผลประโยชน์ผลตอบแทนเป็นโบนัสหรือคอมมิชชั่นก็แล้วแต่คุณจะว่าไปนะครับ หุ้นส่วนที่สองครับคือโรงเรียนสอนธุรกิจ เราเรียกว่า Big Risk Program ซึ่งเป็นอีกหุ้นส่วนหนึ่งนะครับที่วางระบบเซตระบบระเบียบแบบแผนการปฏิบัติจาก step สู่ step จาก step สู่ step ซึ่งผมชอบที่นี่มากครับคือเราไม่ได้ เราไม่ได้มั่ว เราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเรามี step ให้เดินนะครับโดยที่คุณใช้ระบบ Big Risk โปรแกรมนี้นะครับในการเดินเกมจาก step หนึ่งทำอะไร step สองทำอะไร step สามทำอะไรคุณจะสำเร็จเร็วมากๆครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องราวของ Mango Market นะครับ เป็นอีกหุ้นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นตลาดออนไลน์ที่ใหญ่ระดับโลกนะครับมหาศาลมากสินค้าทุกรายการทุกสินค้าทุกตัวครับจะบรรจุลงใน Mango Market ในอนาคตในอนาคตครับคุณสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าทาง รายนี้ก็ได้นะครับนี่คือหุ้นส่วนที่สาม ต่อมาครับหุ้นส่วนที่สี่ ถ้าปราศจากคนนี้นะครับ คุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เลยเราเรียกว่าทีม นะครับ สี่หุ้นส่วนทีมคือคนที่ชวนคุณมาวันนี้ ทีมนี้นะครับจะเป็นคนที่ พาคุณทำ จากที่ไม่เป็นอะไรเลยจนกลายเป็นนักธุรกิจเป็นมืออาชีพได้จงศรัทธาและจงเชื่อในตัวเขานะครับซึ่งห้อมล้อมอยู่ที่ตัวคุณนะครับ คุณอยู่ตรงนี้ เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ เราไม่เป็นอะไรอยู่แล้วแต่เราต้องการที่จะจะประสบความสำเร็จเราอยากจะมีเงินอยากมีเวลามีสุขภาพอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาตัวเองเข้ามาก่อนในตอนเริ่มต้นโดยผ่านการสายงานการสปอนเซอร์แล้วเข้ามาครับก็ เรียนรู้จาก สี่หุ้นส่วนข้างบนนั่นนะครับแผนการตลาดของ BUG นะครับเป็นแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมมาก นะในวันนี้จะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ เป็นแผนการตลาดที่เรียกว่า Mega Match Plan นะครับเป็นแผนการตลาดที่จ่ายเยอะมากๆนะครับ ซึ่งโครงสร้างทางธุรกิจ ของบริษัทของเรานะครับ <coughs> มีตะกร้าให้เลือกอยู่สิบตะกร้าด้วยกัน สิบตะกร้าด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพัน คะแนนเป็นต้นไป นะครับ จนถึง สองหมื่นห้าพัน คะแนน นะครับนี่คือตะกร้า มาตรฐานของธุรกิจของเราแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างธุรกิจนะครับโดยเริ่มต้นจากเงินน้อยๆเนี่ยคุณสามารถสร้างได้เลยครับตั้งแต่โครงสร้าง ที่ซื้อสินค้า สิบ พี วี จนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พี วี คุณสามารถทำเงินได้เลยครับวันนี้โดยที่หนึ่งละครับสมัครฟรีนะครับโครงสร้างนี้จะสามารถสร้างเงินได้เนี่ย เดือนละ ห้าพัน บาทไม่เกินเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ ต่อเดือนคุณสามารถสร้างทีมได้สองทีมครับ แนะนำผู้คนได้สองทีมอาจจะเป็นทีมในกในขอครับสร้างลงไป ขยายลงไปนะครับขยายลงไป โครงสร้างนี้นะครับเป็นโครงสร้างที่ สามารถที่จะคุณเริ่มต้นได้เลยนะครับ สิบ พี วี ก็ใช้เงินประมาณสักหกสิบบาทคุณก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วกับพวกเรา ทีมอ่อนครับจะคิดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็งครับคิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมมันเข้าครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ามี พี วี เกิดขึ้นซ้ายขวาครับ เกิดการ balance จับคู่กันเนี่ยรายได้คุณจะที่ ห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วก็มีลิขสิทธิ์จากการสร้างลูกทีมของเราเนี่ยนะครับก็คือเขาเรียกว่า matching เนี่ยนะครับอยู่ที่ ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั้น หลังจากนั้นครับก็เข้าสู่ step มาดูที่ตะกร้าที่ หนึ่งพัน คะแนน นะครับ หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนครับ อ่าพันนะครับ คุณก็สามารถสร้างธุรกิจได้ สองทีมเช่นเดียวกันนะครับสองทีมเช่นเดียวกัน ทีมฝั่งอ่อนจะคิดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งแข็งครับคิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมมันเข้าคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขยายลงไปครับขยายสร้างทีมลงไปเรื่อยจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่แตกยาวลงไปเรื่อยขอให้มียอดคะแนนเกิดขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวา จับคู่กันนะครับอังคารศุกร์อังคารศุกร์ตัวนี้นะครับ พันคะแนนนั้นจะมี limit week strong อังคารศุกร์นั้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ต่อเดือน นะครับ นี่คือตะกร้า หนึ่งพัน คะแนนเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันครับตะกร้า พันห้าร้อย สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน พี วี หมื่น หมื่นห้า สองหมื่นห้า ไปเรื่อยๆแต่วันนี้นะครับผมเองอยากจะเสนอ โครงสร้างที่ กำลังฮิตฮอตมากนะครับเป็นโครงสร้าง ธุรกิจของเราที่เขาเรียกว่า สามรหัสหรือแฟรนไชส์มินินะครับซึ่งคุณสามารถที่จะลงแบบนี้ครับ อ่ะ เขียนให้ดูนะครับ สามรหัสเป็นชื่อคุณได้ คุณรหัสที่หนึ่ง คุณรหัสที่สอง คุณรหัสที่สามครับ โดยมีข้อแม้ว่าคุณจะต้องลงที่ รหัสละ ห้าพัน คะแนน นะครับ ห้าพัน คะแนน ห้าพัน คะแนน ห้าพัน คะแนน เป็นชื่อของคุณหนึ่ง สอง สาม นะครับซื้อสินค้าที่ ห้าพัน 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 สรุปแล้วนะครับสินค้านั้น อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี นะครับ ใช้เงินนะครับ ใช้เงินอยู่ที่สุทธิ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ ขนาดใหญ่ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ พอคุณลงเสร็จแล้วปุ๊บจะมีโบนัสตีกลับขึ้นมาครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท นี่คือโบนัสที่จะตีกลับขึ้นมานะครับพอหักส่วนลดของสินค้า นะครับจากการที่โบนัสส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะใช้เงินอยู่ที่ ประมาณ สี่หมื่น หกพันสี่ร้อย บาทนะครับคุณก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วอันนี้คือ ขั้นต่ำนะครับในกรณีที่คุณเลือกเอาสินค้าเป็นอาหารเสริม หลังจากนั้นครับคุณจะสามารถมีแฟรนไชส์ของคุณเนี่ยสาม สามรหัสสามตะกร้า มีสิทธิ์ที่จะสร้างเงินได้สามทางทางที่หนึ่งครับทางที่สองทางที่สามครับ รหัสที่หนึ่งไม่ต้องชวนใครเพราะชวนคุณมาอยู่แล้ว คุณสามารถเริ่มสร้างงานครับในรหัสที่สองก็คือชวนได้หนึ่งทีม ชวนได้สองทีม รหัสที่สามครับ ในทีมที่สาม ทีมที่สี่สรุปแล้วคุณสามารถสร้างงานได้สี่ทีมเต็มๆนะครับแล้วก็ขยายลงไป ขยายลงไป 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 รหัสที่หนึ่งครับโบนัสวิกสตอง วิกสตองนะครับ limit สูงสุดอยู่ที่ ห้าแสน บาท ต่อเดือนนะครับ รหัสที่สองก็ชื่อคุณอีกครับ สามารถที่ทำเงินนะห้าแสนบาทต่อเดือนเช่นเดียวกัน รหัสที่สามครับเป็นชื่อคุณอีกครับห้าแสนบาทต่อเดือน สรุปแล้วถ้าเกิดว่าคุณมี แฟรนไชส์มินินี้นะครับ ซึ่งลงทุนอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆเนี่ยครับ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย บาทเนี่ยคุณสามารถสร้างวิกสตองนะครับทำเงินได้อยู่ที่ หนึ่งล้าน ห้าแสนบาทต่อเดือนอันนี้ยังไม่นับรวม matching นะครับลูกหลานเหลนหลนได้ครบเลย และต่อมาอีกครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าค่าหน่วยบริหาร สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่คือโครงสร้างที่ฮอตฮิตมากครับตอนนี้เนี่ยที่คนต่างๆเนี่ย สนใจที่จะลงนะครับ นี่คือโครงสร้างที่เขาเรียกว่าแฟรนไชส์มินิคุณสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจของเราแบบสามรหัสแบบนี้ได้เลยนะครับ ในอนาคตถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปรับจากตัวเองมาเป็นสต็อกคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตขอขออนุญาตนะครับลบตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปรับตัวเองเป็น สามสต็อกในอนาคตมีเงื่อนไขข้อที่หนึ่งครับก็คือคุณจะต้องเป็นผู้นำในระดับ leader ขึ้นไป leader คือเป็นอย่างนี้นะครับคือรายได้ สี่หมื่นห้าพัน หลังจากนั้นครับคุณก็มาปรับอีกที่ อ่ะรหัสนี้ก็ จาก ห้าพัน อยู่แล้วนะครับก็มาเพิ่มอีก สองหมื่น คะแนนก็จะเป็น stockist ได้นะครับเพิ่มอีก สองหมื่น คะแนน นะครับเพิ่มอีก สองหมื่น คะแนน นะครับรวมกับอันเดิมก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน อยู่ดี สองหมื่นห้าพัน อยู่ดี นะครับ limit ตัวนี้ครับอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทในอนาคตนะครับแต่วันนี้คุณสามารถเริ่มต้นที่ตรงนี้ได้ด้วยทุนที่น้อยมากๆนะครับ สี่หมื่น กว่าบาท หาก สินค้าซึ่งวันที่หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจะมีสินค้าซึ่งเป็นโปรโมชั่นแต่ละรอบแต่ละรอบของเดือนนะครับ ก็ก็คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อสินค้าที่ เป็นอาหารเสริม ในกล่องห้าร้อย พี วี นะครับ คุณก็ จะเป็นของแถมคืออัลฟันฟามูลค่าเจ็ดร้อยบาทอีกหนึ่งกล่องหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปเพราะถ้าเกิดว่าคุณหักลบกลบหนี้ลงมาแล้วเนี่ยคุณจะลงทุนแค่ สองหมื่น กว่าเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกเอาสินค้าซึ่งเป็นห้าร้อย พี วี เป็นต้นไปนะครับนี่คือแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมของบริษัท Business Union Go คุณจะสามารถมีเงิน ทำไปทำมาครับถ้าเกิดว่าเราสร้างสร้างผู้นำเราขึ้นมาสร้างผู้นำขึ้นมาสร้างผู้นำขึ้นมาสร้างผู้นำขึ้นมาคุณก็สามารถที่จะมีเวลา นะครับสามารถที่จะออกแบบชีวิตได้เลยสามารถที่จะ bye bye งานประจำได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำแบบเป็นมืออาชีพนะครับ หลังจากนั้นครับคุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นในวันที่เรามีเงินเยอะๆมีเวลาออกกำลังกายได้ทานอาหารเสริมที่ยอดเยี่ยมนะครับนี่คือแผนการตลาดนะครับที่ลงทุนน้อยมากๆคุณสามารถที่จะปรับตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับในกรณีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนเก่า ที่มีหนึ่งรหัสอยู่แล้ว นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งโมบาย อ่ะ หรืออาจจะเป็นมี หนึ่งสต็อกคลิป แล้วคุณบอกว่าผมอยากจะได้สามรหัสจะต้องทำยังไงบ้างหลังจากนี้เป็นต้นไป ก็ซื้อเพิ่มครับที่รหัสละ ห้าพัน รหัสละ ห้าพัน กรณีก็เหมือนกันครับก็คือเป็นชื่อของคุณครับ ห้าพัน เป็นชื่อของคุณครับ ห้าพัน คุณก็สามารถมีโครงสร้างที่สามรหัสได้เหมือนกันนะครับซึ่งสองแบบนี้ก็คือลงทุนลงทุนเท่าๆกันนะครับก็คือ หนึ่งหมื่น คะแนน ก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นสี่พัน หักโบนัสส่วนตัวออกส่วนตัวออกก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับลงทุนที่ สามหมื่นสองพัน บาทคุณก็สามารถ นี่ก็ สามหมื่นสองพัน ครับ คุณก็สามารถที่จะ มีโครงสร้างที่สวยงามได้ นะครับสามรหัสแต่สำหรับคนใหม่ก็คือคุณสามารถลงตรงนี้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นนี่นะครับวันนี้นี่อยากจะ บอกข่าวดีของท่านนะครับเป็นโครงสร้างที่คนกำลังฮิตฮอตกันและสามารถที่จะไปขยายสินค้าไปขยายแผนการตลาดอย่างนี้ได้นะครับเป็นโอกาสที่เยี่ยมยอดและวันนี้ต้องขอบคุณท่าน ทางบริษัทนะครับที่ให้เกียรติผมมาพูดคุยถึงเรื่องแผนการตลาดให้กับทุกๆท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นมิติใหม่ของบริษัทของเรานะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านตัดสินใจ เข้ามารับโอกาสนี้และก็แสดงศักยภาพของคุณให้เต็มที่นะครับเพราะที่ผ่านมานั้นเรา อยู่ในงานประจำเราแสดงเท่าไหร่มันก็ ไม่สามารถที่จะเป็นอะไรได้หรอกครับแต่ที่นี่ครับถ้าคุณมีความสามารถอยู่แล้วคุณจริงจังคุณลุยเต็มที่ครับคุณสามารถที่จะมีอิสรภาพอย่างที่ผมเขียนเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านตัดสินใจด้วยกันครับครั้งเดียวในชีวิต เราก็จะร่วมทีมนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ